ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเราเกิดมาก็เป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่ในสังคมของ หลายๆส่วน ก็คืออยู่กับสัตว์ ให้สัตว์มีไมตรี อยู่กับคนให้คนปราณี อยู่กับผีให้ผีรักษา อยู่กับเทวดาให้เทวดาคุ้มครอง มันก็อยู่กันเท่านี้แหละท่าน อยู่กับสัตว์ก็ให้สัตว์มันมีไมตรีต่อเราจะปฏิบัติอย่างไร ต่อสัตว์ อยู่กับคนให้คนปราณี จะปราณีในฐานะที่เราอายุวัยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อยู่กับผีให้ผีรักษา ยังไงเราก็ต้องอยู่กับผีจิตวิญญาณทั้งหลายซึ่งเรามองไม่เห็น เห็นก็ตกกระจายท่าน สติแตก อยู่กับเทวดาให้เทวดาคุ้มครอง เทวดาที่คุ้มครองเราคือเทวดาปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ตายไป ที่ก็มีความรักกับเรา มีความผูกพันซึ่งกันและกัน การอยู่แบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง คราวนี้ เออผีกับเทวดาท่านก็อาจจะไม่รู้จัก แต่ความจริงแล้วต้องมีมารยาท อยู่กับสัตว์ให้สัตว์มีไมตรีดูแลสัตว์อย่างไร สัตว์เลี้ยงสัตว์รักดูแลอย่างไร ไม่ใช่ไปตบไปเตะไปตี ถือว่าเราเป็นผู้ให้กินไม่ได้ เขาก็มีชีวิตจิตวิญญาณเหมือนกัน จะสร้างไมตรีอย่างไร ที่อาตมาบอกว่าถ้าเลี้ยงสุนัขและแมว ถ้าไม่ตอนต้องหาเพื่อนต่างเพศให้เขา เราดูแลเขา ไม่ใช่เอาแต่ใจเรา อยู่กับคนอยู่กับคนให้คนปราณี เราต้องมีมารยาทต่อคน อยู่กับผีให้ผีรักษา ผีเรามองไม่เห็น แต่ผีมันมีทุกที่แหละเขาเรียกพูด มีทุกที่ พูดเป็นสัมภเวสี จะทำยังไงให้ผีรัก อยู่กับเทวดาให้เทวดาคุ้มครอง เรากราบไหว้บูชาเทวดา พิธีกรรมทั้งหลายที่เกี่ยวกับเทวดาให้เทวดาเขาคุ้มครองเรา ดังนั้นมารยาทการอยู่ในสังคมเนี่ย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องศึกษากระบวนการวิธีการที่จะอยู่ ร่วมอยู่รอด และอยู่อย่างสันติวิธี ถ้าเขาไม่ได้ศึกษาอย่างนี้แล้ว ก็จะประสบความล้มเหลว อยู่กับสัตว์สัตว์ก็ไม่มีไมตรี อยู่กับคนคนก็ไม่ปราณีอยู่กับผีผีไม่รักษา อยู่กับเทวดาเทวดาไม่คุ้มครองอยู่ไม่ได้